สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB SHOP 34 นะครับ มีงานเข้ามาอีกหนึ่งงานนะครับ จะทำให้เพื่อนๆชมนะครับ เป็นบันได รถนะครับ ของ Mazda BT 50 นะครับ ก็เช่นเคยครับ ลูกค้า FC ของช่องเรานะครับ เขาเห็นผลงานเราในช่อง YouTube นะครับ แล้วเลยก็อยากจะเอามาทำบ้างนะให้มันดูใหม่ขึ้น ก็ ชิ้นงานนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นพลาสติก ก็เดี๋ยวจะบิว ให้ลูกค้าด้วยเลยนะครับ ด้วยสีพ่นพลาสติกโดยเฉพาะนะครับ ไม่ลอกร่อน ก่อนอื่นเนี่ยผมพิจารณางานดูแล้วเนี่ยก็เดี๋ยว เราต้องล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็ ขัดเปิดผิว ผมดูสภาพแล้ว ชิ้นนี้น่าจะถอดได้ครับ ถ้าเกิดถอดได้ก็จะทำงานง่ายขึ้นครับ ก็เดี๋ยวถอดชิ้นพลาสติกแยกออกมาก่อน อันนี้ตอนนี้ผมขัดไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ เปรียบเทียบจากเดิมนะครับ อันนี้ขนาด ล้างแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับ มันเป็นคราบฝังแน่นนะครับ เราก็ต้องขัดเปิดผิวให้ขาวแบบนี้เลยนะครับ ไม่งั้นสีมันจะยึดเกาะไม่ดีนะครับ ครับนี่ก็คือเป็นงานที่ขัดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพ่นรองพื้นเกาะอลูมิเนียมกันนะครับ ก็ตัวเดิมครับที่ผมใช้ HB Body 989 นะครับ ซึ่งผมจะบอกกับเพื่อนๆเลยนะครับว่า ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ใช้เองแล้วดีจริงนะครับ ผมจึงแนะนำเพื่อนๆนะครับ มีหลายแบรนด์นะครับ เอาสินค้ามาให้เราลอง แต่ถ้าเกิดตัวไหนไม่ผ่านเนี่ย ผมก็จะ ไม่เอามาพูดถึงนะครับ ก็คือปล่อยผ่าน แล้วก็ ผมจะ ทำให้เพื่อนๆดูว่าผมจะเน้นใช้เองจริงนะครับ ส่งงานลูกค้าก็ใช้ตัวนี้จริงๆ จึงเอามาจำหน่ายที่ร้านด้วย คือถ้าเกิดของไหนดี ของไหนผมใช้แล้วดีนะครับ ผมก็จะเอามาจำหน่ายที่ร้าน ซึ่งสินค้าที่ร้านทุกตัวของผม ผมได้ลองด้วยตัวเองแล้วนะครับ ดึงเอาตัวที่ดีที่สุดที่ผมลองแล้วมัน work ที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ติดเทปติดกระดาษในส่วนที่ไม่ให้สีโดนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพ่นสีรองพื้นเกาะอลูมิเนียมกันนะครับ ก่อนที่เราจะพ่นสีรองพื้นเนี่ย เราก็ต้องเอาผ้าเหนียวเช็ดฝุ่นเช็ด คราบ ออกให้หมดก่อนนะครับ เพื่อให้สียึดเกาะดีนะครับ การพ่นรองพื้นเกาะอลูมิเนียมก็ผมจะพ่น2รอบนะครับ เว้นช่วงแต่ละรอบก็ 5-10 นาที การพ่นก็จะอัดฉ่ำเลยนะครับ พ่นให้เปียกๆเลยครับ ตัวรองพื้นตัวนี้ผมผสมทินเนอร์แค่ 25% นะครับ มันก็จะมีความข้นกว่าปกตินิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่ต้องใช้งานในการเหยียบบ่อยนะครับ พอเราพ่นเสร็จแล้วนะครับ ตัวรองพื้นตัวนี้เราต้องทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะครับ เพื่อให้ epoxy มันได้เซ็ตตัวแล้วก็แข็งแรงดีนะครับ เราตัดภาพพ่นดำด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดำด้านที่ใช้ก็จะเป็นของ Nippon Paint นะครับ Pyrax 3000 ตัวนี้พ่นประมาณ 2-3 รอบนะครับ ตรงรอยตรงนี้ผมขัด เม็ดฝุ่นออกนะครับ เพื่อให้เรียบเนียนก่อนที่เราจะเคลือบด้าน 2K นะครับ ตัวดำด้านนี้ก็ เราสามารถลูบถ้าเกิดมีเม็ดฝุ่นนี้ก็ลูบให้เรียบเนียนก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดเนื้อสีมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็สามารถเอาเคลือบด้าน เคลือบทับได้เลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการพ่นแลกเกอร์ด้านนะครับ ผิวก็จะสม่ำเสมอครับ ด้านกำลังดีครับ ไม่ด้านแห้งเกินไป แล้วก็ไม่ขึ้นมันเกินไปนะครับ แนะนำแลกเกอร์ตัวนี้เลยครับ ชั้นแลกเกอร์ก็จะมีความแข็งแรงด้วย อันนี้งานบันไดรถนะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ เดี๋ยวเราก็ทิ้งให้แลกเกอร์เซตตัว ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำชิ้นพลาสติกในขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ งานพลาสติกเนี่ยก็อย่างแรกเราทำความสะอาดชิ้นงานก่อน ก็ชิ้นงานค่อนข้างจะ มีฝุ่นมีโคลนนะครับ เราก็ต้องล้างด้วยน้ำแฟบก่อนนะครับ แล้วก็บังเอิญพอล้างไปเจอคราบยางมะตอยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องใช้น้ำยาล้างคราบยางมะตอยออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะขัดเปิดผิว อันนี้เป็นงานที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ขัดเปิดผิวนะครับ เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆชมก่อนว่า ชิ้นงานนี้จะมีสภาพซีดจางนะครับ แต่จะ แจ้งว่าถ้าเกิด เป็นรอยขรุขระแบบนี้มันอาจจะไม่ได้กลบรอยนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะทำให้มันดูเหมือนใหม่ขึ้น เดี๋ยวเราไปขัดเปิดผิวกันเลยนะครับ ในการเปิดผิวพลาสติกเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใช้น้ำยาลูบด้านควบคู่กับแผ่นแยขัดสีเทานะครับ เพื่อให้การเปิดผิวที่ดียิ่งขึ้นนะครับ งานก็จะไม่เป็นเส้นกระดาษทรายเยอะ เราก็ขัดให้ทั่วชิ้นงานเลยครับ น้ำยาตัวนี้มันจะมีในเนื้อน้ำยาเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นผงขัดนะครับ ก่อนที่เราขัดให้ทั่วเสร็จเราก็ล้างน้ำแฟบทำความสะอาดให้ดีนะครับ ตากชิ้นงานให้แห้งสนิท เราก็มาพ่นสีพลาสติกกันเลยนะครับ เราก็พ่นอยู่ประมาณ 3-4 รอบนะครับ แต่งานนี้ผมพ่นรอบแรกมันก็เกิดซีมิไนท์ครับ งานยังสะอาดไม่พอครับ ก็วิธีแก้ก็รอให้สีชั้นแรกแห้งสนิทแล้วเราก็เช็ดด้วยน้ำยาเช็ดคราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยพ่นรอบ2ต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปชมงานที่เสร็จเรียบร้อยกันเลยนะครับ
Down in the place to be. Forget your cares at the door, most definitely.
Yeah.
Down in the place to be. Forget your cares at the door, most definitely.
ตอนนี้งานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอส่งลูกค้าได้เลยนะครับ อย่างตัวฝาครอบพลาสติกนะครับ ที่จะเห็นเป็นรอยลึกๆนะครับ รอยถลอก สีพ่นพลาสติกตัวนี้จะกลบรอยไม่ได้นะครับ มันจะทำให้ ชิ้นพลาสติกดำ ดูใหม่ยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดชิ้นงานเพื่อนๆมีรอยเยอะมากนะครับ หรือรอยลึกผมก็จะแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสเปรย์พ่นพลาสติก ที่สร้างลายเม็ดพลาสติกขึ้นมานะครับ มันจะทำให้กลบรอย พวกนี้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะสร้าง texture เป็นลายเม็ดพลาสติก ตอนนี้ก็งานเสร็จเรียบร้อยครับ รอส่งลูกค้าได้เลยครับ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ชมงาน โดยรวมของทางเรานะครับ ยังไงคลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ